มันก็
สวัสดีจ้าสิแกงเห็ดขม
ก้อนเขาน้อยขาแม่เนี่ย
แกงเห็ดขมมื้อนี้ บักท้องสิมาแล้วแม่นบ่แม่ผักอีตูเห็ดขมเอามา มีดแบบนี้ เห็ดขมแม่พี่น้อง
ร้อนจังเลย
ร้อนจังเลยสิ มาดัดผมให้คุณแม่บ่
น้ำยานาง
จังละจ้า
นั่นนะ
น้ำยานาง
ไม่ไฟดัดเลย
แล้วก็เห็ดขมบ้านเฮา
โอ้ยแม่ก็ได้แต่ตั้งเป็นเพ้อบ่
เนี่ยมาพูดดีกว่า
เอา
เห็ดขม
กันเด้อ
เงินเงินเอาเงิน
บ้านเฮาจ้ะ ดอกน้อยๆ
เอามา
อัน
เงินนี่จังเห็นเลย
เห็ดขม
คุณนายอันบอกไปหาเด้อ
เห็ดขมบ้านเฮาเห็นบ่มึงดอกน้อยๆแบบนี้
คุณนายแล้วออกดาวบอกไปหาท่าน
บอกใคร
บอกน้องว่าท่านบอกผู้ใดท่านนะ
บอกไปหาทำไม
เห็ดขม
จากคนละเพิ่นอยู่กับอันอีหอยสิวะ
หากินยากยากเยอะกับเจ๊หอยโอ้เดี๋ยวไปจ้ะหากินยากยากเลยค่ะเห็ดขมเนี่ยก็เลยสิแกงเห็ดขมพอดี
จ้ะ
ว่าสิไป
คุณ น้อยอย่างใส่เนาะคุณน้อยอย่างใส่เนาะจังบ่ขมว่ะ
ทงนาคือสิฮ้อนแท้เนาะบัดที่นี่ อันโอ้ย
เอาอย่างแม่ใส่แม่
สิไปล้างอีกจักหน่อยก่อน
เอาอย่างใส่ยังบ่ขม
ล้างอีกก่อนล้างเห็ดขมอีก
ก็น่าเอาอย่างเนาะใส่
น้ำตาลสิ
บ่นะ คนบอก
ไปมาม่วนให้หนูจะผ่านนะ
จอดจะมาเฮียน
มะม่วนผม
มันบ่ไปย้ายเตี่ย
ให้แม่
บ่ซอยให้ม่วนหมด
จ้าจ้าบ่ซอยกับบ่ซอย
มันสิเสีย ซอยแล้วก็เอาออก
เอ้ย
เห็ดขมเวลาเขาแกงนี่มันสิขมอำลำเลยพี่น้องมันสิขมอำลำดีดี มันคือเห็ดขายวนขายวนที่อยู่ข่อยไปเก็บอยู่สวีเดนนั่นแหละ
ไม่โต
แต่อันนี้มันสิออกขมมันสิแซ่บก็เห็ดขายวนร้อยเท่าพันเท่าเลย เนี่ย
เอาส่งมาพร้อมที่นี่เพื่อที่เอาส่ง
จมหยัง
ส่งหมู
ผู้ใดเขาเป่าหมดและก็ให้เขาฟรีอ่ะ
คุณนายเขาพวงนึงเสือผมพวงนึง แม่พี่โตปะ
โต๊ะอยู่ใส่เนาะโต๊ะนาน
แกงเห็ดขมใส่อะไรผักอีตูนี่ผักอีตูแหละสิใส่หน่อไม้ขมน้อยนึง
อ้าวเดี๋ยวเฮ็ดบ้านถึงบ่
หน่อไม้ขม
บ่ได้มาเดี๋ยวเฮ็ดบ้านเร็วๆเด้อ
โอ้ยข่อยอ่อนซ้อนเห็ดดอกเห็ดขมพออีเมียข่อยใครจะว่ายังไงก็ช่างผู้ขา โอ้ยหากินยากอ่อนซ้อน
ลูกเพิ่งตำน้องจอยย้ายดัดผมอยู่
เอาเข้าไปป้อนเราเถอะแม่อีแม่เราสิตายครับเขานี่เนี่ยเราหิวเข่าเพิ่นมาดัดผมให้เรา
มายาม
โอ้ยอีแม่เอ้ยอย่าเป็นลมขาดัดผมเด้อเราหิวเข่า
ใหญ่แม่
บ่แม่นนั่นยายจันทีเขาดัดผมอยู่ดีๆนอนเองแม่ง
หลายคนไม่ได้กินข้าว
ใส่ยานาง เอายานาง ใส่ยานางใส่ยาตับ ใส่ว่าแนวนึง นี่ดิ อยากว่าพวกเจ้าเห็ดขม
ออกมา
เจ้าตัดแม่ว่า
ออกมา
พ่อผู้เฒ่าที่ต้องมัดต้องซอยสั้นๆแล้วดัดม้วนเลย
มันมีขี้กระแงงอยู่น้อยนึงต้องล้างดีๆ เสนอตอนเห็ดขมปะทะ หน่อไม้ขม ใส่ใบยะนางหลายๆใส่ข้าวเบียร์หลายๆ อ้วลัวบัดที่นี่พี่น้องเอ๋ยสู้ตายกินนะ
แม่แล้วกลับไป
แต่กินตายคืน
ไม่ต้องเพิ่งกลับไปวน
เมื่อกี้แฟนคลับจากชุมแพมาหา ผู้เพิ่นเป็นแฟนคลับนี่เพิ่นก็สิติดตามเนาะค่ะพี่น้องติดตามเหมือนกับว่า สมมุติว่า เขาไปซื้อของอยู่ไสอยู่ชุมแพจังซี้เพิ่นสิไปถามร้านนั้นร้านนี้หรือว่าเวลาไปซื้อเฟอร์นิเจอร์จังซี้เนี่ยเฟอร์นิเจอร์อีหยังจังซี้เนี่ยเพิ่นสิไปถามเฟอร์นิเจอร์ว่าเราอยู่บ้านใดจังซี้เพิ่นสืบมาจังซั่นบัดใดพี่น้อง อุ้ยน่ากลัวมากนะเนี่ย <laughs> เพิ่นก็สิสืบ
เจ้าอะไร
คือจังมื้อนั้นข้อยถ่ายคลิปอันไล่ถ่ายไล่มันบ่ข้อยไปซื้อหมูร้านนั้นร้านนี้นี่เพิ่นก็สิไปถามร้านหมูบัดทีนี้ร้านหมูว่าเราอยู่ไสเพราะว่ายายข่อยเราเป็นนั่น ยายข่อยกับอันแม่ค้าเพิ่นสิรู้เพิ่น ก็รู้จักกันแล้วก็ไปถามว่ายายนั่นอยู่ไสอยู่ไส เพิ่นก็เลยรู้จักว่าข่อยอยู่บ้านใดบ้านใดเพิ่นก็นำมาหาจากชุมแพวันนึงแฟนคลับหมอตะกลับไป แฟนคลับอยู่ชุมแพมื้ออื่นสิมาเบิ่งน้องสิมาหาน้องนกว่าซั่นน้องนกสิมาหามื้ออื่นมื้อนี้นางเอกรายงานตัวซ่าจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่าเด้อ อันบางทีก็ สิลงคลิปที่อัดไว้ล่ะให้เบิ่งอาจสิบ่ได้ถ่ายทอดสด มื้อนี้อยากเป็นส่วนตัวจักหน่อย พาครอบครัวกินข้าว ว่าจะไปทุ่งนาก็บ่ได้ไปดอกฮ้อนไปมื้อแลงพุ่นล่ะมั้งขี่ซาเล้งไป
เขาบอกควรบอกเขียนงานได้เป็นคน
ใบย่านาง แกงผักอีตูสิไปเก็บข้างบ้านผักอีตูหลายๆมาที่นี่ ผักอีตูเยอะๆ ผักอีตูหลายๆ อันนี้ผักอีตูบ่พอดอกมั้ง พออยู่
โทรมาหา
นี่ผักอีตูเขาก็มีสิไปเก็บอีกที่ดอกผักอีตู นิดหน่อย
เครื่องอื่นนี่
สิแกงจักหน่อยเนาะรายงานตัวจากโบกสองโบก แฟนคลับมาหาวันหนึ่งไปบ้านแล้ว <laughs> เจอกันได้ใหญ่มื้ออื่น จุบจุบจับจับจับจวบ